ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Araya psk นะคะ วันนี้นุ่นก็จะมาเอาใจสายเที่ยวแล้วก็สายนักวิ่งนะคะ หรือว่านักเดิน <laughs> รีวิวสะพานขาวนะคะ แห่งใหม่ของระยองที่เพิ่งสร้างเสร็จ มันจะเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ ตรงแยกนางยักษ์เขาเพิ่งสร้างเสร็จเนาะแล้วก็เราจะมารีวิวกันว่าเป็นยังไง อันนี้นะคะก็จะเป็นโครงการป่าในเมืองของระยอง ที่เขาจะสร้างสะพานไม้นะคะ ยาวๆแบบยาวมากจริงๆ ในป่าชายเลนแถวเจดีย์กลางน้ำอย่างหนึ่งนะคะที่สำคัญมากๆเลยก็คือทางเข้านะคะก็จะมีแบบอยู่หลายทางมากๆ บางทางเนี่ยมันก็จะต้องขึ้นบันไดสูงใช่ไหมอย่างที่ทางแบบตรงนางยักษ์อย่างเงี้ยมันจะขึ้นบันไดสูงก็อาจจะแบบไม่เหมาะกับคนที่อายุเยอะแล้วหรือว่าเข่าไม่ค่อยดีนะคะ มันก็จะมีอีกทางหนึ่งคือทางตรงสายล่างเป็นทางที่แบบมีความราบเรียบมากกว่านะคะ แล้วก็เขามีวีลแชร์มีอะไรให้ด้วย เดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูกัน วันนี้เนาะสมาชิกทุกคนในบ้านเราเนี่ยก็รวมตัวรวมใจกันตื่นเช้านะคะ เราก็ออกจากบ้านกันประมาณ 6:45 เกือบ7โมงก็มีความวนเวอร์อะไรเอ้ยลืมนู่นลืมนี่ลืมแมสก็ถึงที่นู่นประมาณแบบ7โมงแล้วกันตีว่า7โมงนะคะ ทางที่แม่เราพาไปวันนี้นะคะ ก็จะเป็นทางประตูใกล้ๆเจดีย์กลางน้ำแต่ไม่แน่ใจว่า 4 5 หรือ 6 อ่ะแต่คือไปทางสายล่างเนาะทางนั้นนะพอไปถึงอ่ะเราก็จะเจอห้องน้ำห้องน้ำคือสะอาดมากบอกเลยนะคะ หรือว่าเราไปเช้าก็ไม่รู้แต่แบบมันสะอาดมากจริง ๆ สะอาดจนงงว่าแบบเฮ้ยทำไมสะอาดขนาดนี้ นอกจากนั้นน่ะทางเนี้ยก็จะเหมือนเป็นที่ที่เขาเคยให้มีเรือด้วยคือเรือเที่ยวชม 30 นาทีอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้อาจจะหยุดไว้ก่อนนะคะ พอเข้าไปก็สภาพการอารมณ์แบบนี้ เขาก็จะมีให้วัดอุณหภูมิอะไรปกติเนาะแล้วก็เริ่มเดินทางได้เลยค่ะ พอเราเข้าไปตอนเช้านะคะ แบบทุกอย่างมันก็จะดูแบบเยือกเย็นสงบนิ่งแล้วก็คือมีหมอกหรือควันหรืออะไรก็ไม่รู้ในนั้นอะแต่มันคือมันมีอากาศ <laughs> หนาวก็ปกตินะทุกคนแล้วก็จะมีเจอเด็กๆเยอะเพราะว่าวันที่เราไปวันนี้เป็นวันอาทิตย์ และนี่ก็เป็นซุ้มที่เราหมายถึงที่บอกว่าไม่มีข้างหน้านะคะ แต่มีตรงนี้ เราเดินไปตามทางเรื่อยๆนะคะ มันก็จะมีสะพานแบบเชื่อมไปอีกที่นึงอย่างเงี้ย เป็นแบบแปลกๆใหม่ๆหลายอันเลยนะ แล้วก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าที่เราไปอ่ะมันครบหรือยัง คือมันมีทั้งแบบจากข้างหน้ามาข้างหลัง จากข้างหลังไปข้างๆอะไรอย่างเงี้ย บางที่ก็ยังสร้างไม่เสร็จเขาก็ยังปิดไว้อยู่นะคะ มันใหญ่โตมโหฬาร <laughs> ในความรู้สึกหรือว่าเราเหนื่อยเอง แล้วตอนนี้นะคะเราก็เดินมาเรื่อยๆ ทุกคนคือไม่ต้องกลัวนะ มันไม่ใช่เขาวงกตเราแบบเขาเรียกว่าเราไม่ต้องห่วงเรื่องเส้นทางมากนะคะ เพราะว่าไม่ได้มีเส้นทางเยอะขนาดนั้น เราแค่แบบเดินตรงตรงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าแบบหาแม่ไม่เจออย่างเงี้ยก็คือเดินหันหลังกลับมาแล้วก็ตรงอย่างเดียวอย่างเงี้ยเราก็จะได้พบเจอกันในสักวันอย่างนี้นะคะ อันเนี้ยจะเป็นเส้นทางที่คล้ายๆกับตรง ที่ข้างๆเบลลินี่แบบมันจะออกแนวแบบติดริมแม่น้ำอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นอีกทางหนึ่งนะคะ ตรง สะพานใหญ่สีขาวตรงใกล้ๆสี่แยกสามแยกนางยักษ์ข้างๆเวเลนี่ มันก็จะสูงๆประมาณนี้ คือตอนแรกอ่ะคือใส่แบบรองเท้าไปกลับไปวิ่งใช่ปะแล้ว พอไปถึงอ่ะแบบไม้อ่ะมันไม่เท่ากัน เพราะว่าบางทีแบบมันมีความชื้นหรืออะไรเงี้ยไม้มันบวมบ้างเหี่ยวบ้างอย่างเงี้ย แล้วมันไม่เท่ากันเราก็กลัวว่าเราจะแบบสะดุดล้มอะไรอย่างงี้ไง ก็เลยสุดท้ายก็คือไปเดินรับบรรยากาศอย่างเดียวนะคะ บางคนก็วิ่งนะ แต่แบบต้องระวังแบบบางทีมันมีการสะดุดสะเดิดอะไรนิดหน่อยนะคะ ก็เขินๆกันไป ที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามนุ่นได้ที่ Channel Araya psk นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆถัดไปอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ หรือว่าใครที่เล่น Facebook ก็อาจจะไปตามได้ที่นุ่นขายของออนไลน์นุ่น online shopping mall นะคะสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ค่ะ ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ